สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำดอกคุณนายตื่นสายจากหลอดสวยๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะเตรียมหลอดสีแดงนะคะ เพื่อทำเป็นในส่วนของดอกไม้นะคะ แล้วนำมารีดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รีดให้แบนๆแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ลวดชิ้นเล็กนะคะ ร้อยเข้าไปด้านในหลอดแบบนี้ค่ะ แล้วดันหลอดไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดลงมาให้จนถึงลวดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัดให้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสองมิลนะคะ ตัดลงมาจนถึงลวดที่เราใส่ไว้ด้านในนะคะ เพราะว่าเราใส่ลวดเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้หลอดขาดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ตัดจนสุดหลอดเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการดึงลวดออกมาได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการติดกาวสองหน้าเข้าไปด้านล่างได้เลยค่ะ ติดไปตรงจุดที่เราไม่ได้ตัดนะคะ โดยจะติดขึ้นมาสามมิลลิเมตรนะคะ แบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ลวดนะคะ ดันหลอดด้านในที่ติดกันนะคะ ดันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จนสุดหลอดเลยนะคะ คุณผู้ชมหรือว่าน้องๆสามารถใช้เป็นกรรไกรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำลวดขนาดเล็กนะคะ มาดัดให้โค้งแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการลอกกาวสองหน้าออกได้เลยค่ะ แล้วนำลวดนะคะ เกี่ยวเข้าไปกับหลอดส่วนปลายแบบนี้นะคะ แล้วพันปลายของลวดได้เลยค่ะ แบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วพันส่วนปลายแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ทำการม้วนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ม้วนหลอดเข้ามาเลย นี่ค่ะ พันให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราพันมาจนสุดหลอดแล้วนะคะ เราก็ใช้กาวร้อนนะคะ ติดเข้าไปเพื่อไม่ให้หลอดดีดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการประกอบเข้าไปกับก้านนะคะ โดยติดกาวเข้าไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำก้านเข้ามาประกอบได้เลย หลังจากนั้นเราก็ใช้มือดันกลีบให้บานออกแบบนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของดอกไม้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของใบค่ะ โดยเราจะนำหลอดสีเขียวนะคะ มาทำการตัดให้เป็นเส้นลงมาแบบนี้ค่ะ ตัดทั้งหมดห้าเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดส่วนปลายให้แหลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยจะตัดเฉียงลงด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดลงมาแบบนี้เลย ซึ่งจะใช้ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ พี่ออมก็ได้ทำเตรียมไว้หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ ก็ทำการรีดแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรรีดแบบนี้ค่ะ ให้ตัวกลีบใบโค้งๆแบบนี้เลย ให้เหมือนกับใบไม้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ออมก็ได้ทำเตรียมไว้หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ทำการประกอบเข้าไปกับก้านนะคะ โดยจะตัดหลอดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบเข้าไปกับก้านได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เทปกาวนะคะ ติดล็อกอีกหนึ่งชั้นค่ะ เพื่อให้แน่นๆนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะคะ แล้วสวมเข้ามาที่ก้านได้เลยค่ะ แล้วล็อกอีกชั้นหนึ่งด้วยเทปกาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็จะได้กับดอกคุณนายตื่นสายสวยๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำได้หลายสีก็จะยิ่งสวยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ